ยุคโควิด เราต้องช่วยกันคำว่าพอเพียง ทำให้รอดได้สนับสนุนโดยแป้งเมจิกสวัสดีครับศูนย์เมจิกมาแล้วครับ วันนี้มีหัวข้อนะฮะให้ประสบการณ์ที่ผมได้ผ่านมายาวนานนะฮะ กับคำว่าพอเพียงนะฮะจากประสบการณ์ที่เราขายเครื่องสำอาง แป้งเมจิกแป้งหน้าเด้งมายาวนานนะครับแรกๆเราก็เป็นการออกบูธนะฮะซึ่งเป็นการออกบูธไปทั่ว กรุงเทพนะฮะก็เป็นมีออกบูธตามตลาดนัดนะฮะแล้วก็ไปออฟฟิศจะมีนะฮะไปทาง ห้างต่างๆแล้วก็ไปทางเมืองทองนะฮะ ครับศูนย์เมจิกก็ทำมายาวนานนะฮะตอนนี้เราก็ขายดีมานะครับ แล้วก็ ลูกค้าก็ติดใจนะฮะติดใจที่ว่าใช้แป้งเมจิกแล้วเขา ตอบโจทย์เขานะฮะช่วยปิดริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำได้ดีนะฮะ ตอนนี้คำว่าพอเพียงก็หมายถึงว่าพอลูกค้าที่เราออกบูธเนี่ยนะได้ใช้สินค้าแล้วรู้สึกติดใจนะฮะ ก็อยากจะสั่งจากนั้นเราออกบูธนี่ไม่ได้ออกจุดเดียวเราจะกระจายไปทั่วกรุงเทพแล้วก็ไปต่างจังหวัด นะฮะ คือไปหมดเลยนะฮะทำให้ลูกค้าติดใจ ตอนนี้ลูกค้าก็โทรมาสั่งนะฮะเขาสั่งแค่ตลับเดียว นะฮะตอนนั้นผมก็ลังเลอยู่ว่าจะส่งจะคุ้มไหมสมัยนั้นนะฮะเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนะครับ ครับเพิ่มผมจะไปฟังวิทยุสมัยนั้นซึ่งในหลวงร.9ที่ท่านได้สอนพอคำว่าพอเพียงนะผมก็เลยตัดสินใจส่งไปเลยนะฮะกับ สาวที่เราไปออกบูธแล้วเขาสั่งแป้งมาปรากฏว่านะฮะ ก็เราว่าพอเพียงเราก็โอเคส่งแล้วเรากำไรไม่เยอะนะฮะปรากฏว่าเราส่งจากวันนั้น ทำให้ยอดขายเรานี้พุ่งเลยนะฮะเหมือนมุมแมลงเลยครับเพราะว่าเราออกบูธปั๊บลูกค้าก็สั่งเข้ามาแล้วเราก็ตลับเดียวส่งฟรีคือที่มาของคำว่าพอเพียง คือปกติแล้วถ้าบางเจ้าเนี่ยนะฮะเขาจะต้องสั่งอย่างน้อย3 ชิ้น 6 ชิ้นโหลหนึ่งหรือมีปริมาณแล้วก็บวกค่าส่งอีกนะฮะ นะครับแล้วก็บวกค่าส่งมากมายของศูนย์เมจิกนี้คำว่าพอเพียงก็คือ1ตลับ ส่งฟรีนะฮะทั่วไทยไปไกลทั่วโลกนะฮะ เราก็ส่งมาตลอดระยะเวลายาวนานนับ10 ปีนะฮะซึ่งสมัยนั้น ในหลวงร.9ยังมีพระชนชีพอยู่เราก็ดำเนินการมาอย่างดีนะฮะแล้วก็เราก็เปิดหน้าร้านด้วยนะขยายธุรกิจไปตอนนั้นหน้าร้านด้วยออกบูธด้วยนะฮะทำให้ยอดขายนี้เราขายดีมากนะครับ ลูกค้าเราสาวก็รู้จักแป้งเมจิกมากันยาวนานเลยนะครับนะฮะอันนี้ก็เล่าประสบการณ์ให้ฟังนะฮะครับก็ทำให้ ศูนย์เมจิกนะฮะหรือแป้งเมจิกนะฮะตัวนี้นะครับแป้งเมจิก ที่เราขายอยู่นะฮะ อันนี้ฮะรุ่นเมจิกแพลตินัมก็ ตลับเดียวส่งฟรีนะฮะทำให้เรารอดมาได้นะฮะ นะด้วยคำสอนของในหลวงว่าพอเพียงฉะนั้นตอนพอถึงยุคตอนนี้โควิดนะฮะ ระบาดอาละวาดอย่างหนักนะฮะทุกคนก็ไม่กล้าออกจากบ้านนะครับ กลัวโรคติดต่อบ้างนะฮะ นะครับก็เลยทำให้แป้งเมจิกต้อง ที่ออกบูธก็ต้องงดออกบูธนะฮะแล้วก็มีหน้าร้านก็ต้องปิดหน้าร้านก่อนนะตอนนี้เพราะว่าโรคระบาดกันหมดคนก็ไม่เดินทำให้การส่งออนไลน์ที่ส่งไปรษณีย์เนี่ย ทำให้เราขายดีนะฮะ ขอบคุณครับคุณน้องเล็กที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณครับ นะฮะทำให้เราขายดีและส่งมายาวนาน นับ10 ปีนะฮะแม้ว่าโควิด แม้ว่าเศรษฐกิจไม่ดีโควิดจะมานะฮะแป้งเมจิกก็ยังขับเคลื่อนนะฮะขับเคลื่อนและขายไปได้อย่างยาวนานเพราะว่าเราพอเพียงหนึ่งตลับส่งฟรี ยอดขายก็ถล่มทลายลูกค้าก็สั่งมานะฮะผมก็เลยนะครับมาจัดหัวข้อว่า เราจะช่วยนะฮะ ต้องช่วยกันก็เลยต้องเปิดรับสมัครตัวแทนจำหน่ายแป้งเมจิกฟรีนะฮะทั่วประเทศแบบ dropship นะฮะ dropship ก็หมายถึงว่า ท่านไม่ต้องลงทุนนะครับไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องส่งเองไม่ต้องห่อเอง ทางศูนย์เมจิกจัดให้แล้วก็ให้ค่าคอมมิชชั่นนะฮะท่านที่สนใจให้ทักมาที่ LINE ID ผมนะทิติวงศ์นะฮะเป็นไลน์ส่วนตัวหรือว่าเข้ามาที่เว็บไซต์ก็ได้นะครับเรายินดีช่วยเหลือนะฮะ ยามโควิดนะฮะโรคระบาดอยาก ทุกคนตกทุกข์ได้ยากลำบากนะฮะ ศูนย์เมจิกก็อยากมาเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเหลือนะครับนะฮะทักมาได้นะฮะขายได้จริงนะฮะ ตอบโจทย์จริงช่วยจริงนะฮะอันนี้ศีลห้าครบพูดตรงไปตรงมานะฮะเราถึงจะอยู่รอดได้ไม่ใช่ว่านะฮะอย่างที่เรายุคนี้ตอนนี้ก็ ศีลก็ขาดกันเยอะนะฮะพูดก็ไม่ตรงนะคดีความต่างๆมากมายก่ายกองตอนนี้นะฮะดังนั้นเราต้องเดินหน้า ทำความดีไปเรื่อยๆศูนย์เมจิกยินดีช่วยเหลือนะฮะเพราะเรามีโครงการหลายโครงการที่จัดขึ้นมานะ ไม่ว่าจะเป็นโครงการสวยได้บุญนะฮะคือถ้าซื้อแป้งปุ๊บเราดึงกำไรมาก็บอกว่าเรามาต้องการ แบบไหนนะถ้าแบบโครงการสวยได้บุญก็บอกมานะฮะเพราะเรามีคลิปไลฟ์แบบนี้ ออกไปแล้วนะครับท่านที่สนใจก็มีจำนวนมากที่สนใจเราก็ จัดโครงการนี้หนึ่งกำไรมาแล้วเราก็จะดึงกำไรไปซื้ออาหารให้กับ ผู้ได้รับผลกระทบนะฮะหรือว่าจะเป็นโครงการช่วยเหลือคนตกงานว่างงานไม่มีรายได้ก็ทักเข้ามาได้นะฮะหรือว่าจะเป็นการ นะฮะอันนี้ก็เล่าประสบการณ์ให้ฟังนะฮะว่าแป้งเมจิกนั้นไม่ใช่ว่าเราจะค้าขายอย่างเดียวเราต้องคืนกำไรให้กับสังคมนะฮะ ทำให้ธุรกิจเราไปได้แล้วก็สังคมก็อยู่กันยั่งยืนนะฮะนะครับท่านที่สนใจก็ทักมาได้นะครับนะฮะศูนย์เมจิกยินดีช่วยเหลือนะฮะ เราต้องช่วยเหลือกันทุกคนนะฮะเพราะว่า ตอนนี้โควิดมาทุกคนก็ได้รับผลกระทบนะฮะ ทุกคนตอนนี้ก็ต้องรายได้ก็ไม่มีเงินก็ไม่มีนะฮะแต่นั้นต้องหาอะไรทำนะฮะ ทักมาได้นะฮะอันนี้ขายได้จริงเรื่องจริงของจริงนะฮะแล้วก็ส่งจริง นะฮะขอให้ทักมาแล้วก็ติดต่อมาเราก็จะมาเล่าสู่เรื่องราวแบบนี้ดีๆนะฮะศูนย์เมจิกจะออกมาไลฟ์แบบนี้บ่อยๆนะฮะจะจ้างโครงการช่วยเหลือนะครับส่งฟรีแล้วก็เป็นตัวแทนอิสระก็มีนะฮะ ร้านค้าส่งก็มีนะฮะเราก็ต้องทำหลายๆอย่างนะครับ เดี๋ยวเราจะมีการไปแจกอาหารนะ ในสักเดือนสองเดือนหน้าแล้วก็หาที่หาทำเลแล้วก็รวบรวมผู้จิตอาสาจิตใจบุญต่างๆนะฮะเราจะทำไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ขายสินค้าไปด้วยแบ่งกำไรหาคน หาตัวแทนไปด้วยนะฮะให้ไปครบวงจรนะครับแล้วถ้ามีโอกาสก็จะเปิดไลฟ์สดสอนนะฮะให้ฟรีกับท่านสมาชิกหรือเพื่อนหรือว่าแฟนคลับที่สนใจนะฮะ นะครับแป้งศูนย์เมจิกก็จะทำความดีอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ยังไงท่านที่สนใจก็ทักมาได้นะฮะแล้วก็ติดตาม แฟนเพจนะฮะของผมV Magic นะครับ V คือพวกเรานะฮะ Magic ก็คือสินค้า Magic พวกเราสินค้า Magic จะ สู้ต่อไปนะฮะเพื่อคนไทยทั้งประเทศนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะฮะแล้วผมจะมาไลฟ์แบบนี้บ่อยๆให้ความรู้ให้ประสบการณ์นะครับโอเคนะฮะสวัสดีครับ